โรคระบาดครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตของเรา แต่ยังไปเขย่าวงการธุรกิจประกันภัย ให้มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเราผู้เป็นผู้บริโภคได้รับผลกระทบอย่างไร พอพูดถึง COVID-19 นะคะ หลายๆ คนอาจจะเกิดเหตุการณ์หลายอย่างในชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงรุนแรงที่สุดในประเทศรวมถึงต่างประเทศด้วยนะคะ จะพบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจของประกันภัยค่ะ ธุรกิจของประกันภัยมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยนะคะ จนทำให้ทุกวันนี้นะคะ แนวโน้มการทำงานของธุรกิจประกันภัยก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนในอดีตเลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีผลกับเราผู้เป็นผู้บริโภคอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะ การเปลี่ยนแปลงของบริษัทประกันภัยก่อนนะคะ บริษัทประกันภัยเกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในช่วง COVID-19 ที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากว่ามีอัตราเคลมที่สูงขึ้นมากๆ จนทำให้บริษัทหลายๆบริษัทปิดตัวไปในช่วงที่ผ่านมาเช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่บริษัทประกันภัยเหล่านี้ค่ะ เขาคำนวณสถิติประกันภัยมาเพื่อเป็นเบี้ยประกันให้เราเนี่ย เขาไม่ได้คำนวณเรื่องของสถานการณ์โรคระบาดเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงทำให้การคำนวณเบี้ยประกันไม่สอดคล้องกับอัตราการเคลมที่สูงขึ้นค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ เริ่มมาตั้งแต่ปี 2565 ในประเทศไทยนะคะ คปภ.ก็ได้เข้ามาควบคุมเรื่องของธุรกิจประกันภัยมากยิ่งขึ้น โดยจำกัดว่าให้บริษัทประกันทุกที่มี criteria ที่รับประกันสุขภาพคล้ายคลึงกันค่ะ รวมถึงมีข้อตกลงที่เหมือนกันด้วย เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะเปรียบเทียบข้อเสนอได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ จึงทำให้เป็นที่มาของเบี้ยประกันที่อาจจะสูงขึ้น และมีความคุ้มครองบางอย่างที่ลดลงไปค่ะ และในปีนี้นะคะ อย่างที่ทุกๆคน inbox เข้ามาในเพจ Money Series เยอะมากๆเลย คือมีข่าวข่าวหนึ่งที่ออกมาว่าวงการประกันสุขภาพจะมีการพลิกโฉมหน้าใหม่อีกแล้วค่ะ คือในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ จะมีการปรับเรื่องของประกันสุขภาพค่ะ อาจจะให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยรับผิดชอบร่วมด้วยทุกครั้งนะคะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยมีแบบผู้คนตื่นตัวกันมากนะคะ ว่าเราควรจะต้องซื้อประกันสุขภาพแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอนาคตถ้าเราไปซื้ออาจจะต้องมีการรับผิดชอบร่วมด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเหตุผลนะคะที่บริษัทประกันเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลง เพราะอัตราการเคลมก็ยังคงสูงขึ้นมากๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บริษัทประกันเนี่ยก็เริ่มที่จะชี้แจงให้ผู้บริโภคได้เห็นแล้วค่ะ ว่าอัตราการเคลมของบริษัทเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อปี รวมถึงบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยเขามีธุรกิจที่จะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนต่างๆ เพื่อให้เขาได้กำไรอย่างไรบ้าง ตัวเลขพวกนี้นะคะ เราสามารถที่จะเสิร์ชหาข้อมูลได้ทางอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ และการปรับตัวที่เกิดขึ้นของบริษัทประกันภัยนะคะ ก็คือเรื่องของการที่ออกผลิตภัณฑ์ประกันมาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ทั้งในเรื่องของการคำนวณเบี้ยประกัน และข้อมูลต่างๆ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อประกันได้อย่างโปร่งใสนะคะ รวมถึงมีการเทียบประกันในหลายๆเพจณปัจจุบันที่ทำกันขึ้นมาเพื่อให้เราที่เป็นผู้บริโภคอะค่ะสามารถที่จะเลือกประกันได้เอง โดยที่อ่านข้อมูลเองและเงื่อนไขต่างๆเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ พอมีการอัตราเคลมที่สูงขึ้น ลูกค้าเข้าโรงพยาบาลมากขึ้น ทางบริษัทประกันนะคะ ก็จะนำ AI เข้ามาเพื่อใช้เป็นระบบในเรื่องของการอนุมัติเคลมค่ะ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากการใช้คนแล้วเนี่ย AI ก็เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ระบบเคลมหลังบ้านของแต่ละบริษัทเร็วขึ้นค่ะ และก็มีเรื่องของการโปร่งใสในเรื่องของข้อมูลต่างๆ ที่แหวนพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าทางบริษัทประกันเนี่ยเขาออกมาชี้แจงตัวเลขนะ ว่าในแต่ละปีของเขาเนี่ยมีการเคลมสูงขนาดไหน รวมถึงมีกำไรและขาดทุนอย่างไรบ้างค่ะ และผลกระทบกับเราผู้เป็นผู้บริโภคนะคะ หลังจากเหตุการณ์ COVID-19 หรือในช่วงนั้นเองก็ตามแต่นะคะ จะพบว่าคนไทยเนี่ยซื้อประกันสุขภาพกันมากขึ้น มากขึ้นถึงประมาณ 30% เลยนะคะ เพราะว่ามีความตื่นตัวในเรื่องของการรักษาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ จะพบว่าพอปี 2565 เป็นต้นมา เงื่อนไขของบริษัทประกันก็มีหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ และคปภ.ก็ออกเงื่อนไขมาเพื่อให้บริษัทประกันภัยเนี่ยคำนวณเบี้ยประกันใหม่ค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยซื้อประกันสุขภาพในราคาที่สูงขึ้นค่ะ เนื่องจากมีการคำนวณของสถิติในเรื่องของโรคระบาดเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าเบี้ยอาจจะไม่ได้สูงขึ้น แต่ว่าความคุ้มครองบางอย่างอาจจะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อประกันหลังปี 2565 ก็จะได้เงื่อนไขที่คล้ายๆกันนั่นเองค่ะ และในเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับบริษัทประกันและตัวเราผู้เป็นผู้บริโภคด้วยนะคะ ในส่วนของบริษัทประกันเนี่ยจะพบว่าก็คือบทเรียนในเรื่องของการเคลมนะคะ ทางบริษัทก็จะต้องปรับตัวค่ะ โดยปรับเปลี่ยนแผนใหม่ๆออกมาเพื่อให้ทันสถานการณ์ รวมถึงสร้างความโปร่งใสและทำให้ผู้คนนะคะเชื่อใจบริษัทประกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัวผู้บริโภคเองนะคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อกรมธรรม์อะไรก็ตามแต่ แหวนอยากให้ทุกคนนะคะ อ่านเงื่อนไขกรมธรรม์ให้ดีก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเรายอมรับข้อดีและข้อเสียของกรมธรรม์นั้นได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ และณปัจจุบันนะคะ พอข้อมูลมันมากยิ่งขึ้น เราสามารถที่จะเสิร์ชหาข้อมูลได้นะคะ คร่าวๆก่อนที่เราจะไปคุยกับตัวแทนประกันค่ะ ยิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่นะคะ ยิ่งทำให้การตัดสินใจของเรานั้นดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมวางแผนเผื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ สำหรับใครที่วันนี้ยังไม่เคยซื้อประกันเลย อาจจะต้องมาเริ่มวางแผนค่ะ ว่าตัวเรานั้นมีความเสี่ยงอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะสามารถที่จะซื้อได้อยู่นะคะ เพราะว่าตัวผู้บริโภคเองเนี่ย การที่จะทำประกันกับบริษัทไหนได้ก็ตามแต่ หนึ่งเลยคือเราจะต้องมีสุขภาพดีค่ะ ไม่ป่วย อย่างตัวแหวนเนี่ยจะมีอะไรที่แบบอยากแนะนำทุกๆคนมากเลย เพราะว่าตัวแหวนเองเนี่ยป่วยเป็นโรคร้ายแรงแล้ว การที่จะไปซื้อประกันบริษัทไหนมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะคะ มีความตื่นตัวในเรื่องนี้ และวางแผนของตัวเองให้ดีค่ะ จากบทเรียนโรคระบาด COVID-19 เป็นต้นมานะคะ ทำให้เราเนี่ยมีความตระหนักในเรื่องของการวางแผนการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราวางแผนดีอะค่ะ รับรองว่าถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ หรือว่าเกิดโรคระบาดอีกครั้งหนึ่ง ตัวเราเองนั้นนะคะ จะไม่ล้มค่ะ และจะมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตได้อย่างดีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มวางแผนการเงินกันตั้งแต่วันนี้นะคะ